สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ning Nong Channel อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนิงก็จะมารีวิวรองพื้นที่ขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นสาวออฟฟิศสาวโรงงานแล้วก็รวมไปถึงน้องๆคนไหนนะคะที่อยู่กำลังเรียนอยู่มัธยมมปลายอะไรอย่างนี้นะคะก็อยากจะแต่งหน้าลุคเบาๆนะคะวันนี้นะคะพี่หนิงก็มีรองพื้นมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนั่นเองค่ะนั่นก็เป็นแบรนด์ของ Merrez'ca นะคะนั่นก็เป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็น Skin Up Liquid Foundation นะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นสีที่หนิงใช้นะคะก็จะเป็นสี light beige นะคะซึ่งจะเหมาะกับคุณนะคะที่มีผิวขาวเหลืองแบบหนิงนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยปกปิดแล้วก็ควบคุมความมันยาวนานตลอดทั้งวันเลยนะคะซึ่งถ้าใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของใต้ตาคล้ำแบบหนิงนี้นะคะหนิงก็ใช้ตัวนี้นะคะเรารู้สึกว่ามันช่วยปกปิดในระดับหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าจากจากที่เราแบบนอนดึกอะไรอย่างนี้นะคะมันก็แบบไม่ใช่ว่าจะปกปิดซะเนียนกริบอะไรอย่างนี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของตกล่องเล็กๆเล็กน้อยอยู่นะคะก็ถ้าใครนะคะที่อยากปกปิดหนากว่าเดิมนะคะก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์นะคะซึ่งรองพื้นตัวนี้นะคะก็จะเป็นรองพื้นที่ควบคุมความมันแล้วก็เน้นในเรื่องของปกปิดเลยนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเขาเคลมมาไว้ว่าตัวช่วยปกปิดรอยคล้ำดำเอ้ยรอยดำคล้ำได้เป็นอย่างดีแล้วเลยนะคะก็จะช่วยทำให้ใครนะคะที่มีใบหน้าหมองคล้ำนะคะก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเผยผิวกระจ่างใสไปทั้งวันเลยนะคะแล้วก็จะช่วยควบคุมความมันตลอดทั้งวันนั่นเองค่ะซึ่งตอนแรกนะคะพี่หนิงนะคะก็แอบแอบกังวลนะคะว่าเออรองพื้นของเขาเนี่ยถ้าเราเราทาลงไปที่ใบหน้าเนี่ยมันจะหนาไหมมันจะแบบมันจะแบบดูแบบหนาเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งผลปรากฏว่าเวลาที่หนิงนะคะทาลงไปที่ใบหน้านะคะรองพื้นของเขานี่นะคะจะเป็นสีสีแบบว่าเป็นสี light beige อะค่ะก็จะเป็นสีที่เหมาะกับคนไทยนะคะก็จะเป็นออกสีสีอมเหลืองนะคะสำหรับหนิงนะแล้วก็เวลาที่หนิงทานะคะก็จะช่วยทำให้ใบหน้าของหนิงเนี่ยมันดูดีขึ้นนะคะก็จะจากที่แบบว่ามีรอยคล้ำตรงใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีจุดที่เป็นจากรอยสิวนะคะก็จะช่วยกลบกลบรอยสิวจุดรอยไอจุดดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้ระดับหนึ่งนะคะซึ่งเวลาที่หนิงทานี่นะคะหน้ารองพื้นของเขานี่นะคะจะเกลี่ยง่ายแล้วก็ถ้าใครนะคะที่อยากได้ลุคใสๆลุคแบบ dewy อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าสำหรับใครนะคะที่ชอบแต่งหน้าไปทำงานแบบได้ลุคใสๆอะไรอย่างงี้นะคะก็สามารถลงแบบเบาๆได้นะคะก็จะได้ลุคแบบใสๆนะคะก็เพียงแค่ทารองพื้นของ Merrez'ca ลงไปที่ใบหน้านะคะหลังจากที่เราแบบว่าใช้สกินแคร์ที่แบบเราใช้เป็นประจำทุกวันนะคะบำรุงเสร็จแล้วเราก็สามารถใช้รองพื้นได้นะคะแต่ถ้าใครนะคะที่ใช้เป็น base ของ Merrez'ca อยู่แล้วนะคะก็จะช่วยทำให้ปรับผิวหน้าของเราเนี่ยให้ดูขาวกระจ่างใสนะคะก็ใช้ใช้ base รองพื้นของ Merrez'ca แล้วก็ใช้รองพื้นของ Merrez'ca นะคะก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของ รองพื้นแล้วก็ base เนี่ยนะคะ ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แต่สำหรับน้องๆ หรือว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้รองพื้นเดี่ยวๆนะคะ ได้เลยนะคะสำหรับหนิงเนี่ยหนิงมองว่าถ้าใครนะคะที่แบบว่าไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของจุดเอ่อจุดด่างดำแล้วก็รอยสิวเอ่อแล้วก็รอยคล้ำใต้ใต้ดวงตาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เดี่ยวๆได้เลยนะคะ ซึ่งตัวเองตัวที่หนิงมองว่านี่นะคะ มันเป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่แบบหนิงชอบใช้มากๆเลยนะคะ หนิงก็จะใช้ของนามิแล้วก็ใช้ของเอ่อ merrez'ca นะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานี่นะคะมีประชุมหรือว่าออกไปทานข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถแต่งหน้าลุคใสๆแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งลุควันนี้นะคะหนิงก็ใช้รองพื้นของ merrez'ca นะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวหนิงเองเนี่ยหนิงนะคะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าผิวเนียนผิวหน้าดีอะไรมาตั้งแต่แรกนะคะ เพราะว่าตัวหนิงเองนี่นะคะ ก็เคยใช้ครีมออนไลน์นะคะ แล้วก็ตอนแรกนี่นะคะ ก็แบบใบหน้านี่นะคะ ก็ดีมากๆ พอหยุดใช้ปั๊บแล้วสิวแบบเห่อขึ้นมาเลยนะคะ ก็ก็ต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะคะ กว่าที่แบบสิวที่แบบเกิดจากการใช้สารเอ่อเขาเรียกอะไรสารสารประหลอดสารสเตียรอยด์ติดสารหน้าติดสารสเตียรอยด์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะคะ ก็หนิงนะคะก็ไม่ค่อยแต่งหน้าแต่ถ้าวันไหนนะคะ ที่แบบว่าหนิงนะคะ ได้ออกไปพบปะเพื่อน แล้วก็ออกไปทานข้าวหรือแม้กระทั่งออกไปเอ่อช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้นะคะหนิงก็จะแต่งหน้านะคะ ซึ่งเนื้อรองพื้นของเขานี้นะคะ จะเป็นเนื้อสี light beige นะคะ สีอมเหลืองหน่อยๆนะคะแล้วเวลาทาเนี่ยทาเกลี่ยง่ายนะคะเดี๋ยวหนิงจะให้ดูวิดีโอตอนที่หนิงอัดให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่อยากได้ลุคแบบว่าลุคแบบเนียนกริบอะไรอย่างนี้นะคะ หนิงขอแนะนำนะคะว่าให้ใช้ฟองน้ำนะคะชุบเอ่อฟองน้ำชุบน้ำเปียกๆนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกนะคะ พอหมาดๆนี้นะคะ แล้วเราก็ tap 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 ลงไปที่ใบหน้านี้นะคะ ก็จะได้ลุคแบบว่าลุคเนียนกริบลุคเนียนใสนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่ไม่มีฟองน้ำนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใช้นิ้วมือนี่นะคะ ในการเกลี่ยนั่นเองค่ะสำหรับหนิงนะคะหนิงมีเทคนิคนะคะ ในการเกลี่ยรองพื้นนะคะหนิงจะไม่เกลี่ยเป็นแบบเป็นปืดปืดแบบนี้นะคะหนิงจะค่อยๆ tap tap ลงไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้รองพื้นเนี่ยซึมซับเข้าสู่ชั้นผิวหน้าของเรา แล้วก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยเนียนนั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการลงรองพื้นนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็จะต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าขั้นตอนการลงพื้นเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหน้าของเราเนี่ยจะเนียนจะแต่งหน้าสวยไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ผิวจะสวยไหมเนี่ยมันก็เป็นขั้นตอนนี้นะคะ ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ซึ่งสรุปนะคะก็คือหนิงนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะช่วยควบคุมความมันตลอดทั้งวัน จริงๆแล้วนะคะ ประมาณสัก หก ชั่วโมงเนี่ยนะคะ หน้าของหนิงนี่นะคะ ก็จะเริ่มมันในช่วงของโซนหน้าผากแล้วก็โซนเอ่อจมูกเป็นช่วง ทีโซนนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่ออกไปด้านนอกอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะเจอมลภาวะอากาศอะไรพวกนี้นะคะ พวกฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะต้องซับหน้าหน่อยนะคะสำหรับหนิงนะประมาณ หก ชั่วโมงเนี่ยหน้าหนิงก็เริ่มมันแล้วนะคะ แต่ ไม่ใช่ว่ามันจนถึงขนาดแบบทอดไข่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังซับหน้าได้ยังหน้าก็ยังหน้าก็กำลังดูแบบดูสวยดูสุขภาพดีอยู่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของปริมาณสุทธิของเขานะคะ ของเขาให้มา ห้ามิลลิลิตร นะคะ ก็เหมาะสำหรับหนิงนะหนิงมองว่าใช้ได้สักประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆค่ะสำหรับใครนะคะที่แต่งแต่งหน้าประมาณหนิงนะคะ ก็ไม่ได้ใช้รองพื้นอะไรที่แบบว่าเยอะเกินไปแบบก็พอดีๆครบไอเขาเรียกว่าอะไรปานกลางอะค่ะ ก็ใช้แบบปานกลางนะคะ ก็แบบประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะคะ ราคาก็ประมาณ ห้าสิบเก้า บาทนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็รีบไปตามมาใช้กันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะหนิงก็ได้มาแนะนำรองพื้น merrezca ให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะหนิงก็ฝากกดไลค์ให้หนิงด้วยนะคะ แล้วก็กดกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้หนิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงอีกช่องทางหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage ให้หนิงด้วยนะคะ ชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะคะ ชื่อว่า Ning Nong Channel นะคะ เดี๋ยวหนิงจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านด้านล่างนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามให้หนิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดช่องทางในการดูแลผิวหน้าแบบหนิงนะคะ เป็นแบบว่าของถูกและดี แล้วก็ราคาไม่แรงมากนะคะ ถ้าตัวไหนนะคะที่หนิงใช้แล้วหนิงรู้สึกว่าดีหนิงก็จะมาบอกต่อให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมซื้อมาใช้กันนะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาทพิกัด เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะสำหรับวันนี้นะคะหนิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย